ต้องขอเมีย ต้องขอเมียเมียมาช่วยงานไม่อยากเอาเมียมาเลย
ไปที่รถนะคะไปที่รถ
ขอทางหน่อยนะคะ
โต๊ะเดี๋ยวเก็บนะคะ
ค่ะให้น้องหน่อยนะคะ
ระวังตกน้ำกันนะเดินน่ะไป
ขอทางหน่อยนะคะแม่
ระวังมันมีบ่อน้ำนะ หนูกลัวตกบ่อมากเลย
ขอทางหน่อยนะคะ
ไม่เอาค่ะได้ต้องของปากกาเดี๋ยวหาปากกาที่เซ็นชนมา
แม่หาไปหลายเดือนเลย
ไม่ได้อะไรเลยแต่
ไม่มีเลยค่ะ
บันไดนะ อ๋อถ้าจอด ค่อยลงนะคะ
อันนี้มีม็อบไหม อันนี้ใช่ม็อบไหมเนี่ยครับ มีม็อบไหมเนี่ย
ตามมาใครจูงใคร
ให้ไปกล้องนะ
เอาจุงมาแล้ว แม่ตุ๋ยถ่ายรูปหน่อยลูก มาแม่ตุ๋ยมาแม่
ไปรับอะไรต้องแขวนเลขบัญชี
ฮะ จ้าจ้าจ้าเยอะแล้วมาลูกเดินขอถ่ายรูปให้แม่ตุ๋ยถ่ายรูป
แม่ตุ๋ย
นี่ไงแม่ตุ๋ยมาถ่าย
เวลาเขาเกินเยอะแล้วแม่ตุ๋ยเอาแม่ตุ๋ย
ให้แม่ตุ๋ยถ่าย
หนูเตรียมกล้องไว้เลย
แม่เดี๋ยวให้น้องขึ้นรถก่อนนะคะขอทางหน่อยนะคะแม่ระวังรถนะคะ
นี่ให้แม่ตุ๋ยถ่ายหน่อยลูก
กล้องไหนจ๊ะแม่
ระวังรถ
กล้องไม่เป็นอะไร
ไม่เป็น
มาได้เลยมา ครับ
รถก่อนนะคะ
ค่ะ
ปลอดภัยนะคะ
แม่ระวังรถนะคะระวังรถนะคะ
แม่ตุ๋ยรถเราอยู่ไหน
เบนแม่ตุ๋ยได้ถ่ายยัง
ต้องถูกแล้ว
ไหนใครจะเซ็นอะไร
แม่ระวังรถค่ะ
ให้น้องขึ้นรถก่อนให้น้องขึ้นรถก่อน เข้าบ้านเลยลูก ให้น้องขึ้นรถก่อนนะคะ แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูให้น้องเซ็นอันนี้แป๊บนึงนะ
อันครับ
พี่เข้าเลยพี่เข้าก่อน
อันครับ FC ระยองลูก เซ็น
ติดเป้าปากกานั้นติดเป้า
FC ระยอง
ติดนะ
ตัวไปบ้าง
ติดไหมอันนี้ลูก
โอ้ไม่ต้องเซ็นเอาตัวไปบ้าง เอาจะเราแอบ
หัวใหญ่กว่า
แอบไม่ได้หรอ ได้
หวง
ขอบคุณครับ
แม่เอ๋ออกปิดประตูให้ลูกก่อน อันนี้เอาคุณเอาแบรนด์มาให้น้องยัง แล้วไม่มาฝั่งนี้ล่ะ มาให้น้าปลาเดี๋ยว หนูเซ็นของพี่ทราย
ป้าต้ายเดินทางปลอดภัยนะครับเจอกันพรุ่งนี้นะ
ฮะ อะไรนะ
เจอกันพรุ่งนี้อย่าลืมไปรับเราล่ะ
มีใครจะเซ็นอะไรไหมหนูจะได้คืนปากกาเขา
แม่ติ๋วแม่ติ๋วแม่ติ๋วเซน
ส่งไปเลยลูก อ่ะแม่ติ๋วเซ็นอ่ะเซ็นก่อนเซ็นไปต่อแถวทางนู้นเลยไปทางนู้นเลยอ่ะนี่
แม่ติ๋วเซน
ไปไหน
ได้แล้วของใครเนี่ย
จะเอาของไปให้เธอไม่ได้รอใคร
เนี่ย อ้าว ปากกาแป๊บหนึ่งนะ ปากกาแป๊บหนึ่งนะให้น้องเซ็นแป๊บหนึ่ง
ไม่รอใคร
พี่แก้ว
รถอยู่ไหนเนี่ย
นะคะถ่ายแม่เซ็นหรือถ่ายเร็วแม่พี่ไรเร็วจริง
ได้เสื้อ ทำไมไม่ให้มาเอามาให้ แม่พี่ไรนี่เร็วจริง
ไปต่อข้างหลัง
นี่เป็นแป๊บเดียวไปอยู่นู่นแล้ว
ไปต่อข้างหลังเลย
ไม่อังขึ้นไหมอ่ะ
แม่
ปลายเดือนจะไปสระแก้วปลายเดือน ก็ใช่สิไปขึ้นรถที่นู่นไป 27ใช่
มีใครเซ็นอะไรไหมไม่มีหนูจะเก็บ
มีใครเซ็นไหมมีใครเซ็นอะไรไหม
แม่ไม่รู้อ่ะ
อันนี้ใช่ไหม
แป๊บหนึ่งค่ะแม่
อันเซ็นนี่เขาหน่อยลูก
แป๊บหนึ่งนะ
บอกโทรศัพท์แม่มืด
แม่กระเถิบไปแม่กระเถิบ
เอาลูกหนูเซ็นนี่เขาหน่อยลูก
อ่ะแม่
อันครับเซ็นนี่เขาหน่อย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่แหม่มเดี๋ยวก่อนเขาถ่ายรูป
ถ่ายรูป
อันนี้ของใคร
ของใครวะส่งมาเมื่อกี้เนี้ยในกลุ่มนี่แหละ ใครส่งมาให้พี่ก็ไม่รู้
เอาคืนให้ได้นะเดี๋ยวเก็บไปขายเปลี่ยนเป็น 15 เลยนะ
โทรศัพท์ใครเนี่ยส่งมาแล้วเอาคืนด้วยนะ
ขอคิดถึงของขวัญเราเนี่ย
อ๋อ
นี่ถ่ายไงถ่ายไง
คลิปของขวัญถ่ายคลิปให้น้องของขวัญกับน้องเกด
ถ่ายไง
ฮะ
ลูก
ถ่ายอย่างนี้นะ
ถ่ายอะไรเอานี่ของใคร
ไม่ได้วันเกิด
ของหนูอยู่กับพี่ของพี่อยู่กับหนูใช่ไหม
น้องไม่ได้มานานแล้ว
น้องไม่ได้มานานแล้ว
<laughs> ของหนูอยู่กับพี่
ลูกขายไปแล้ว ร้องเพลงพี่อะไรอันทุกวันเลย
รวยๆปังๆนะทำคลิปมา
อ้าวดับ
โอเคหมดยังคะไม่มีใครเซ็นแล้วใช่ไหมหนูจะได้เก็บ
มา เซ็นตรงไหนได้เซ็นข้างหลังได้ไหม
ได้หมด
เขาเซ็นตรงไหน
ไอ้แม่มถ่ายรูปให้หน่อย
ไหนนี่ไงน้ำปลานี่ไง
นี่น้องเซลฟี่แม่ยื่นหน้าเข้าไปน้องเซลฟี่
ยื่นไป อันเซลฟี่หน่อยลูก
โทรศัพท์เซ็นได้ยัง
ทีมชลบุรีใจง่าย
หมวกนี้ทำเพื่อคุณปาใช่ไหมเนี่ย
นี่เธอ
ขออะไรก็ให้หมด
มัน
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ใช่เลยอ่ะมันเข้ากับชุดมากเลยอ่ะ
เพราะฉันอยากจะดูอยู่กับลูก
รักไง รัก
แม่อังดูที่คนบางคนว่าแหม่มขออะไรก็ให้หมดเราอยากอยู่กับลูกกันเนาะ
ไม่เขาว่า ทีมชลบุรีใจง่าย ขออะไรก็ถอดให้เลยเงี้ย ถอดมาเลยเสื้อ
อุ้ยทำไงดีวะ
<laughs>
ถอดเสื้อทำไงดีวะ
พี่นุ้ยจะบอกว่าได้มาเมื่อวานนี้โอ้โหใจตื่นเต้นกันมากเลยอ่ะ
ไหนอะ
ได้เสื้อเหรอ
ไหนเปิดวิดีโอให้ลูก
โทรบอกได้แล้วได้แล้วนึกว่าจะไม่ได้
เข้าค่ะเข้าเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปแล้วเร็วๆค่ะ
เข้าเร็วเดี๋ยวลูกจะหนี
พี่นอมอ่ะพี่นอมอ่ะ แม่นอมนี่ให้ทุกงาน
ให้ลูกถ่ายให้เหรอ
ลูกมารับยังก่อน
ให้ลูกถ่ายก็ได้ให้ลูกเซลฟี่ก็ได้
ลูกมารับยัง ลูกมารับยังคะอุ้ยแม่ขอโทษนะลูกมารับยัง
ให้ลูกแม่
โอเคเดินทางปลอดภัยนะคะ พรุ่งนี้ไปชนด้วยใช่ป่ะ
เอา
แล้วให้ทำพวงส่วนตัว
ตั้งใจทำนะลูก น้องก็จะตั้งใจตามทำหนู
ราชาถ่ายเซลฟี่ให้ด้วยพี่ด้วย
ไม่มีใครเซ็นแล้วใช่ไหมจะคืนปากกา เขารอปากกาอยู่ ใช่ไหมตามขึ้นรถไปเลยดาวรอปากกา
นี่ก็รอเด็กคนนี้แหละจะเอาไปส่งกลับเนี่ย
เซ็นไหม
ปากกาไม่กลับ
เซ็นมาเลยค่ะเซ็นมาเลยอ่ะ
โอเคไหมครับ
พี่ตั้งไอ้นี้ไว้อ่ะหนูตั้งไอ้นี้ไว้
ตั้งอะไร
ตั้งเวลา
เอา
ภูเก็ตก็ไปแซวมาปาง
ได้ไหมอ่ะ ได้อยู่ใช่ไหม
อ๋อ
เดี๋ยวไม่อัง
ป้านกอยู่ไหนวะ ป้านกของที่ให้แม่อังอ่ะ
เอาไปเลยเหรอจะเอาไปเลยป่ะ
อะไรอ่ะ
สตอของ
เอา
เอาไปเลยใช่ไหม
นี่รถหนูจอดอยู่นี่
ไม่จะเอาไปให้แม่อังเลยไหมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้
อ๋อเอาใส่รถหนูไปเลยเดี๋ยวค่อย
เออ ก็ถูกแล้วเดี๋ยว
พรุ่งนี้หนูน่าจะไปบ่ายโมงอ่ะ
มีลูกตาล
โอ้ยใครอยากเอาลูกตาลเขาไปกินนะ
ไอ้นี่ไป หน่อย ไปกักเอาเองนะไปบอกว่าห้ามหยิบ
ปากกาค่ะขอบคุณนะคะ
จำไม่ได้ด้วยนะ
จับมือ
โอเคครับลูกโชคดีลูกโชคดีครับ
จับมือลูก
สวัสดีลูก
โชคดีครับ
ไป
รักหนูนะ
สู้สู้พรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะแม่ค่ะแม่ค่ะอาทีมนางฟ้า
รักหนูนะลูก
สุราษฎร์นะลูกนะ
โอเค
ไปสุราษฎร์นะ
งานโชคดีค่ะ เจอกันจ้ะเจอกัน เดี๋ยวของใส่รถน้ำปลาไปให้
กางเกง
มีขนมเวเฟอร์หนูด้วยเดี๋ยวใส่รถน้ำปลาไปให้
ได้จ้ะแม่
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับครับเช่นกันครับแม่
ครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับ
แม่สุนีนะแม่สุนี
ครับพรุ่งนี้เจอกัน
ได้แล้วพรุ่งนี้เจอกันนะแม่เก๋
ทางปลอดภัยค่ะ แม่ไม่ไปนะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไป
เดินทางปลอดภัยนะครับลูก
ครับแม่สวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะพรุ่งนี้เจอกัน เจอกันอุทัยครับ
พรุ่งนี้
เจอกันอุทัยครับ
เจอกันชลบุรี
พรุ่งนี้ไม่ไป
เจอกันชลบุรีเจอกันชลบุรี
มาดิ เราไม่ได้ไม่ใช่หรือ วันนี้ไม่ได้กับเขาเลยเอา วันนี้ไม่ได้เขาเลย
เอากล้องถ่ายดิ
ถ่ายดิ
ให้ไรอันถ่ายเลย
ไม่ได้เขาเลยวันนี้ น้อยไม่ได้วันนี้ไม่ได้อะไรเขาเลยเกิดที่
ไม่น้อยคนเดียวไม่น้อยถ่ายเลยจับหน่อยจับหน่อย
ไม่เปิดปาก
ไม่เปิดปาก
จะจับมือแมวแล้ว จะจับมือ
แม่หงแม่หงด้วยลูกแม่หงด้วย
ง่ายด้วย
แม่หงด้วยลูกให้แม่หงหน่อยค่ะ แล้วก็
จับมือหน่อยลูกจะได้เดี๋ยวนอนไม่หลับ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
พรุ่งนี้เจอกัน
เจอกันครับสวัสดีครับ
เจอกันนะครับครับ
ทางปลอดภัยนะ ที่รักของแม่
พักผ่อนกันนะ
ใจให้นะลูกนะ
จับมือไม่จบลูก
พรุ่งนี้เจอกันนะคะ
แม่มาจากเชียงใหม่นะคะเนี่ย มาจากเชียงใหม่
ไอ้นาแล้วนาถ่ายยัง นาถ่ายยัง ถ่ายดิ
อ้าวคนนี้ปิดร้านหมูกระทะมาเลย
ถ้าเราไม่ถ่ายเราจะไม่จบคอร์สใช่ไหม
ปิดร้านหมูกระทะมาเลย
ถ้าไปไม่ถ่ายจะไม่จบคอร์ส
คนนี้มาจากเกาะสมุย เกาะน้องแน่นๆ เกาะแน่นๆเลยนะน้องนะ คนนี้ไม่เคยถ่ายเลย
คนนี้ไม่เคยถ่าย
ครั้งเดียว
ไม่เคยถ่ายวันนี้
ไม่เคยถ่ายครั้งเดียว
คนนี้ไม่เคย
ถ่าย นะ
ไม่ได้
เป็นวิดีโอนะ
โอเค อันนี้แม่เกาะไม่ปล่อยนะลูกแกถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยแม่ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยดีกว่าลูก
ขอมือเธอหน่อย ยังไม่บริบูรณ์กำลังจะบริบูรณ์
ไม่จบบริบูรณ์
เนี่ยกำลังจะจบบริบูรณ์
ยังไม่จบคอร์สลูก
ยังไม่จบบริบูรณ์ทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวจะโดดงานไปรอจบบริบูรณ์
ถ่ายจนลูกผอมหมดแล้ว
แม่ที่อยู่ตรงนี้ก็ไปตั้งต้นใหม่ไปตั้งต้นนั้นใหม่
ขอมือเธอหน่อย
เดินทางปลอดภัยครับ
ตัวก็ผอมผอม
ไปไปไป
เนี่ย
จะเลี้ยวแล้วไปเลยไปเลยไปเลยแกจับมือหน่อย
เจอกันพรุ่งนี้ครับ
มาป้ามา
ฮัลโหลบ๊ายบาย ยังไปไม่ได้ ถ่ายรูปแล้ว
See you tomorrow.
เจอแล้วเจอแล้ว น้อง ตัวสำคัญ ได้แล้วได้แล้ว มันมีใครยัง ต่อยก็เดินไปสองรอบเด็กก็บอกไม่มีเด็กก็บอกมีตัดใจแล้ว
คนหนึ่งอะจำไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวใจ
เดินทางปลอดภัย
ใช่เราส่งงาน
ลูกบอกป่ะ ลูกบอกป่ะ บอกป่ะ
อันขอกำลังใจแม่งานเยอะมาก งานเยอะมากเข้าไปดูในกลุ่มไม่ไหว
ไม่ได้ภูเก็ตไม่ได้มาเนี่ย ขอบคุณมากมากเลย
พรุ่งนี้เจอกัน
ยี่ห้ออะไรอันนะยี่ห้ออะไรอัน
เจอกันค่ะ
แม่มาแล้วต่อให้กู แล้วไปใต้เจอกันนะลูก เดี๋ยวไปรอที่ชัยยา แม่ไปรอที่นี่
ลูกไม่รู้จะฟังอะไรดีแล้ว
พรุ่งนี้เจอกันแล้วก็ไปเจอที่ชัยยาอีกที
จ้าแม่ได้เลย
นี่เป็นไงล่ะ
ใจเย็นรถเร็วอยู่รถคันนี้มันบังไง
พ่ออย่าพึ่งนะพ่ออย่าพึ่งนะพ่อเปี้ยง
รถเยอะเดี๋ยวเยอะรถคันนี้มันบังไง
ระวัง
เขาจะจอดเรียกนั่น
เขาก็นึกว่าเธอเรียกเขาสิ
ไปตรงนู้นเลย
พ่อมาเลยเลยค่ะ
เราจะไปโบกนู่นดิต้องไปโบกข้างนู้น
ระวังเท้านะคะ
ระวังเท้าระวังเท้า
พักผ่อนนะคะลูก พักผ่อนนะคะลูกนะพักผ่อนนะ บ๊ายบาย